เมื่อกี้ตกไปรายละเอียดเล็กน้อย โพสโพสกันไปแล้ว โพสไปแล้วคราวนี้มีบางคนอาจจะไม่เข้าใจเมื่อกี้ผมพูดไปเรื่องข้อเท้าสั้น เดี๋ยวงงข้อเท้าสั้นเป็นไง ข้อเท้าสั้นก็คือเมื่อเวลากระต่ายนะครับ ยืนยืนโพสนี้ ขาหน้าเขาจะยืนแบบ ยืนด้วยอุ้งเท้าอย่างนี้ เขาจะไม่ยืนแบบฝ่าเท้าอย่างนี้ อย่างนี้คือข้อเท้า ถ้าข้อเท้าสั้น อย่างตัวนี้ก็พอพอเป็นเป็นไกด์ได้ ข้อเท้าสั้นๆ เห็นไหมครับ เขาจะยืนด้วยฝ่าเท้า เอ้ยยืนยืนด้วยอุ้งเท้า แค่ปลายปลายนิ้ว เขาจะไม่ลงไปยืนแบบทางข้อเท้าอย่างนี้ อย่างเงี้ยคือข้อเท้าที่ยาว แล้วมีทริคอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้เขาเขาละเอียดขึ้น เขาจะดูขาหลังด้วย ดูฝ่าเท้าด้วยของขาหลัง Holland Lop ต้องการฝ่าเท้าหลังที่หนา เนี่ยหนา กว้าง ยิ่งยิ่งกว้างยิ่งดีครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนจะเรียวจะเรียวๆอย่างนี้ มันบ่งบอกถึงอะไร มันบ่งบอกถึงมวลกระดูก ที่ค่อนข้างจะบาง อย่าง Holland Lop เขาเป็นทรง compact ทรงตันเงี้ย มวลกระดูกหนาๆ มวลกระดูกกว้างๆเงี้ย มันก็ทำให้ส่งผลให้ตัวกระต่ายดูสวยด้วย ทำให้ body ดูเต็ม ดูกลม มันพอพอบอกอะไรได้บ้าง แต่ไม่ใช่ว่าเอามาเป็นหลัก ทั้งหมดว่า ต่อไปเราจะดูขาหลังกระต่าย ขาหลังกระต่ายสวยคือกระต่ายสวยอย่างนี้ อย่างนี้ไม่ได้ ให้ดูว่าเป็นไกด์เฉยๆเหมือนกับว่า เออ เป็นรายละเอียดที่เราค่อยๆใส่เพิ่มเข้าไป เราเรา breed แล้วเราพัฒนาแล้ว เราได้โครงสร้างที่เราต้องการแล้ว เราอยากได้ขาที่เราต้องการ เราอยากได้หัวที่เราต้องการ เราอยากได้ข้อเท้าที่เราต้องการ เราอยากได้ฝ่าเท้าที่เราต้องการ ค่อยๆใส่รายละเอียดเข้าไปครับ ขอให้เริ่มจากโครงสร้างก่อน ดูให้เป็นก่อน ดูให้ขาดก่อนว่า สวยไม่สวยดูยังไง พอ breed ออกมาแล้วก็คัด คัดให้ถูกตัวว่าเราจะใช้ตัวไหนมาทำ เราจะใช้ตัวไหนมาเพาะต่อ เราจะใช้ตัวไหนมาประกวด แล้วเราค่อยใส่รายละเอียดว่าคราวบ้านเรารู้สึกว่ามันแคบไป แล้วก็ใส่คราวให้กว้างขึ้น กะโหลกเรารู้สึกว่าเราเล็กไป แล้วก็ใส่กะโหลกให้กว้างขึ้นอะไร หน้าอก อ่า นี่มีอันนึงหน้าอก นี่ อย่างเงี้ยครับ นี่คืออกของกระต่าย เห็นไหม นี่ อกลึก ข้อเท้าก็จะขาจะแบบสั้นๆ อกควรจะต้องแบบลึก นี่ ลงมาต่ำๆ ไม่ใช่อกฟีบๆ อกแบนๆ อย่างนี้ก็ ก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ สำหรับพวกกระต่ายทรงพวกอย่างนี้ อกควรจะต้องกลมรับกับคางเลยอย่างนี้ได้ยิ่งสวย ยิ่งกลมมาได้ยิ่งสวย หวังว่าคงจะ ได้ประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย ถ้าใครสงสัยอะไรนะครับ ก็ถามได้ที่ร้านก็ได้ มาถามที่ร้านก็ได้ หรือว่าพิมพ์ถามก็ได้ ถ้ามันไม่เหนือบากกว่าแรงอะไร อาจจะทำคลิปใหม่มา หรือว่าอยากจะรู้อะไร สงสัยอะไร ผมก็จะพยายามเสาะหา เอา เอาเท่าที่ภูมิปัญญาจะหาได้แล้วกัน ไม่กล้ารับปากว่าต้องมีต่อเนื่องหรืออะไร พยายามจะเอากระต่ายที่ผมมีก่อน เอามาให้ดูว่าแต่ละพันธุ์ลักษณะหน้าตาโครงสร้างเป็นยังไง รูปทรงกระต่ายมันต่างกันยังไง กระต่ายบนโลกเรามีกี่รูปทรง